สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ด้วยนะฮะ เกิดว่าใครติดตามครั้งที่แล้วนะคันนี้นะฮะ ER 650 cc ปี 2013 ตัวนี้ฮะ ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครดูรีวิวครั้งที่แล้วนะฮะชุดแต่งเต็มเลยครับอย่างคันนี้ฮะผมแปลงก้นมาแล้วนะครับ ท้ายนี่ผมแปลงมาแล้วนะเนี่ยมาดูท้ายก่อน นี่ตัวท้ายผมแปลงมาแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะ ท้ายเขาจะทรงเขาจะออกสปอร์ตสปอร์ตสักนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะตัวท่อนี้ฮะ ตัวนี้แพงมากท่อตัวนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครที่เล่นบิ๊กไบค์อยู่นะครับตัวนี้ ออปชันตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีฮะตัวนี้ผมรีวิวไปที่เท่าไหร่ปะ ตัวนี้ผมรีวิวครั้งที่แล้วไปที่ 95,000 ใช่ปะถ้าเกิดว่าใครมีราคาในใจนะฮะ ได้เท่าไหร่ทักมาฮะถ้าเกิดว่าโอเคราคาที่มัน ตัวนี้ถ้าเกิดพูดถึงนะฮะเป็นรถของผมเองนะ คือที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ว่ากะขายนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็คือก็อยากจะขายทิ้งไปนะฮะเพราะว่าจอดไว้เฉยๆนะฮะคันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีราคาเท่าไหร่นะฮะในใจนะฮะทักมาซื้อจริงเอาจริงคุยกัน ผมจัดให้เลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ารถมีรถอะไรเข้าบ้างครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฮะอย่างคันนี้นะฮะคันนี้รถกาแฟคันนี้นะครับรถกาแฟนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถขายของอยู่ฮะคันนี้นะฮะ คันนี้แครี่ปี 2014 นะครับตัวนี้ได้ปีนะปีใหม่นะเครื่องดีครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นตัวนี้สีก็คือผมเก็บมาทั้งคันเลยฮะแล้วหลังคาตัวนี้ก็คือทำมาใหม่ฮะมีระบบ ไฟฟ้าฮะนั่นเนี่ยฮะเห็นไหมครับระบบไฟฟ้าถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปขายของนะฮะ สามารถที่จะเสียบไฟกับไฟบ้านได้เลยนะฮะอันนี้แตะใส่มาเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ระบบไฟ ไฟของตัวรถนะครับก็คือแบบใส่เพิ่มมา2หลอดนะฮะตัวนี้นะฮะสามารถเสียบแล้วติดได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปขายกาแฟได้เลยนะ ขายกาแฟขายอะไรก็ได้อาหารตามสั่งอาหารตามสั่งได้หมดเลยนะฮะตัวนี้นะฮะถือว่ารถเป็นรถอเนกประสงค์นะสำหรับยุคอย่างนี้นะฮะยุคโควิดอย่างนี้ฮะยุคที่แบบไม่ต้องไปทำงานครับก็คือไม่ต้องไปทำงานอะไรแล้วก็คือหาของขายอย่างเดียวนะครับคันนี้นะครับครั้งนี้ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับอยู่ที่ 245,000 บาทนะฮะคันนี้นะฮะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีเงินสดผมลดได้นะคันนี้นะฮะแครี่ปี 2014 นะฮะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ปะ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 220,000 นะครับคันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครมีเครดิตดีนะฮะถ้าเกิดว่าใครมีเครดิตดีนะฮะคันนี้ 220,000 บาทนะฮะคันนี้นะฮะ แล้วมาดูตัวนี้ฮะตัวนี้ก็คือเป็นรถของผมนะเดี๋ยวผมจะ โละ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 ไปนะฮะขายทิ้งไปคือไม่ได้ใช้ถ้าเกิดว่าใครที่ คันนี้นะฮะคันนี้เป็นรถของผมเองนะครับคันนี้ผมซื้อมาไว้ใช้เองนะคันนี้ Mazda CX-3 ตัวนี้นะฮะ CX-3 ตัวนี้รถสภาพแบบ มือเดียวป้ายแดงเลยนะสวยกิ๊บเลยนะผมจะบอกให้นะ คือแบบสภาพก็คือใครเอาไปก็แบบอาจจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งฮะอย่างเงี้ยมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะ สภาพคือแบบว่าโอ้ถ้าน้องๆป้ายแดงนะฮะตัวนี้ผมรีวิวไปที่เท่าไหร่ป่ะ535,000นะฮะตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ทักมาตัวนี้นะฮะสภาพสวยกิ๊บเลยไม่ผิดหวังรถเดิมนะฮะ น็อตไม่เคยขยับมือเดียวป้ายแดงฮะออกศูนย์1,100,000 บาทตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะคันนี้เหมือนกันคันนี้ก็จะขายเหมือนกันครับ ครั้งที่แล้วคันนี้นะฮะผมรีวิวไปที่ มันปี 11 นะฮะปี 11 เปลี่ยนโฉมนะฮะตัวนี้คือเปลี่ยนโฉมแล้วนะ คือเปลี่ยนโฉมแล้วก็คือปี 2011 ตัวนี้นะฮะตัวนี้รีวิวไปที่ 295,000 นะฮะตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับใครที่ยังเล่นเชฟนะฮะยังเป็นคอเชฟอยู่นะฮะ ก็ตัวนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะ ทำไมถึงขายราคานี้นะครับเพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่ารถคันนี้เราเอาไปซ่อมเกียร์มาแล้วนะครับ ระบบเกียร์มีปัญหาเอาไปซ่อมเรียบร้อยนะครับตัวนี้ขายตามสภาพนะแต่ว่าตอนนี้คือสภาพสมบูรณ์นะใช้ได้ปกตินะฮะก็คือ ช่วงล่างเกียร์นะครับ แอร์นะครับ สีก็คือสวยทั้งคันนะครับ อันนี้คือจอดไว้นานเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้นะครับก็คันนี้ก็คือขายนะครับ 295,000 บาทอยากได้เท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ มาทักมาครับผมครับคันนี้นะฮะ คันนี้ยังมี FC หลายๆคนนะเขาแบบ อยากพร้อมเมื่อไหร่ทักมานะพี่แต่ตอนนี้นะครับยังไม่พร้อมยังไม่อยากขายครับนี้ รถคุณปู่ผมนะหายากนะคันนี้นะฮะแต่ว่าก็สีสันก็ถือว่าแบบนะต้องมีเก็บงานแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาไปเก็บงานเลยฮะ นี่คันนี้นะครับคันนี้รถปีอะไรนะ คือถ้าเกิดว่าดูในสมุดนะฮะมันประมาณ 45 ปีคันนี้ฮะ คือเท่าๆกับอายุเลยนะครับเท่าๆกับอายุคนขายเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็ถือว่า รถเก่าแก่นะฮะก็ขอเก็บไว้ก่อนนี่ มานี่เลยช็อตนี้เลยนี่ คันนี้นะครับ คันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะฮะคันนี้เพิ่งได้มาใหม่ Yaris Active ปี 2017 นะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัว S ตัวโลนะฮะ ตัวนี้นะฮะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆฮะมือเดียวป้ายแดงฮะคันนี้นะฮะแต่ถามว่าดูสภาพรวมๆข้างนอกนะฮะสวยไหม สวยนะฮะสวยนะ คือได้ผมได้ทดลองขับแล้วฮะระบบยางช่วงล่างนะฮะทุกอย่างดีหมดสีมีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะตัวนี้ขายตามสภาพกัน ก็ขายเงินสดเหมือนกันนะครับขายเอาไปขายกำไรต่อเลยครับตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 335,000นะฮะตัวนี้นะฮะก็อาจจะมีริ้วรอยอันนี้ที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะฮะว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เอารวมๆไปก่อน คันนี้ก็อยากขายครับผมขับมานานแล้วเบื่อแล้วคันนี้ครับ BM ตัวนี้นะฮะ ตัวซีรีส์3ตัวนี้ฮะ ตัวปี 2002 ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะครับขับ BM หรูๆอย่างนี้นะฮะแต่สภาพขายตามสภาพเลยคือวันนี้ผมเอาไปใช้เองมาเป็นเดือนนะครับแต่ว่าก็คือว่าถ้าพูดถึงใช้ดีนะแต่ว่าก็จะมีพวกสีริ้วรอยนะครับที่ว่าจะเป็นรอยนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทีดีกว่า ระบบภายในก็ถือว่าโอเคนะครับยังใช้ได้อยู่กระจกนะฮะ พูดถึงกระจก ภาษีนะครับภาษีต่อให้แล้วครับ65ตัวนี้นะฮะกระจกนะฮะ กระจก3บาน ใช้ไม่ได้นะครับมอเตอร์เสียนะครับก็จะต้องเอาไป ทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่รับได้ราคานี้นะครับเบาๆเลยนะครับ ขับ BM นะฮะขับ BM แต่ว่าราคาแสนกว่าบาทนะฮะ โอเคไหม วันนี้เอาไปเลยครับ 145,000 บาทครับ ถือว่าราคาถูกนะออกใหม่ป้ายแดงเท่าไหร่ หลายล้านครับนะฮะถือว่าเป็นรถที่ตกรุ่นนะฮะที่ว่าใช้ยังใช้ดีอยู่ครับสำหรับวัยรุ่นที่ คือตัวนี้ฮะ body ตัวนี้จะเป็น body ที่ค่อนข้างจะแบบไม่ใหญ่มากนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่เอาไปทำเป็นรถซิ่งนะครับ อาจจะเอาไปเปลี่ยนสีนะฮะเปลี่ยนสีนะครับก็อาจจะทำเป็นสีแดงสไตล์รถซิ่งลงแม็กให้สวยเลยครับก็ ถือว่าราคาก็ถือว่าโอเคนะ ในเว็บไซต์ฮะขายอยู่ที่ 200,000 ขึ้นนะครับ 220,000 ครับถูกที่สุดนะฮะ 199,000 บาทแต่วันนี้คันนี้นะฮะ 145,000 บาทเอาไปเลยครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เบอร์โทรจะทิ้งไว้ข้างล่างครับตัวนี้ลืมบอกนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้รถ BM ตัวนี้ ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องมาแล้วแต่ว่าเป็นเครื่องของ BM นะตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องของเดิมของเขานะฮะก็มีการติดแก๊สนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีดีกว่าครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูคันนี้เลยคันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาอยู่นะฮะคันนี้นะฮะ คันนี้เพิ่งได้มานะฮะนี่ แครี่นะฮะแครี่ตัวนี้นะฮะแครี่ตัวนี้นะครับนี่เพิ่งได้มาแล้วก็คือผมทำการถอดแก๊สออกนะเพราะว่ารถคันนี้การติดแก๊สมานะครับแต่ว่าผมจะเอาไปโอนนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถบริษัทนะฮะจะเอาไปโอนก็เลยถอดแก๊สดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปโอนแล้วมันจะมีถังแก๊สอยู่มันจะต้องเสียอะไรเยอะแยะมากมายครับถอดออกแล้วไปโอนนะภาษีอยู่ที่ภาษีตัวนี้ภาษีจะขาดนะครับ ภาษีจะขาดนะฮะตัวนี้นะฮะ ภาษีอยู่ที่ 62นะตัวนี้ก็ ต่อ 3 ปีเลยฮะคันนี้เดี๋ยวผมขายรวมเลยคันนี้ผมขายรวมไปเลย คือผมต่อภาษีให้ และคือผมจากรถบริษัทนะฮะผมจะโอนเปลี่ยนเป็นชื่อบุคคลก่อนนะฮะตัวนี้ผมขายอยู่ที่ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นครับช่วงล่างก็จะมีนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ขายอยู่ที่ 85,000 บาทนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะ แต่หลังคาเนี่ยหลังคานะครับถ้าเกิดว่าใครแต่เจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่ให้นะฮะคันนี้นะฮะเจ้าของเขาไม่ให้นะหลังคาก็จะถอดออกนะครับก็เอาแค่ body ไปเฉยๆนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะฮะว่ารถ พอถอดแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทีละคันอีกทีนะครับก็ช่วงนี้นะครับผมบอกตรงนะฮะรถหายากนะฮะรถหายากจริงๆนะฮะ รถจะแพงขึ้นนะครับรถจะแพงขึ้นเพราะว่าพ่อค้าเยอะขึ้นนะครับทุกคนดันราคากันฮะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างพ่อค้าอย่างผมนะฮะสไตล์พ่อค้าขายส่งนะฮะขายตัดให้กับพ่อค้าอีกทีนะฮะถ้าเกิดว่าเราเอารถมาแพงนะครับเราก็ขายไม่ได้ครับ ก็ถือว่ามันมีอยู่แค่นี้ครับถือว่าไม่เยอะนะครับก็ ใครที่ยังอยากได้บิ๊กไบค์ตัวนี้นะฮะก็โอเคนะฮะก็ทักทายมาได้ครับก็มีคนทักมาเหมือนกันแต่ว่าให้ราคาน้อยสักนิดหนึ่งนะฮะ อยากให้ทุกคนดันราคามาอีกสักนิดหนึ่งผมปิดการขายเลยนะฮะคันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะฮะรีวิวให้ ทีละคันทีละคันให้ทุกคนได้ชมนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ